สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะครับ ของวันจันทร์ที่สี่เมษายนหกห้านะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางของวันที่สี่นะครับเดี๋ยวเรามาสรุปผลของ วันศุกร์ที่หนึ่งกันก่อนนะครับ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาของวันที่หนึ่งนะครับที่ผมให้ไว้นะครับ เด่นสองตัวนะครับผมให้เด่นไปที่สี่แล้วก็ห้านะครับผลนะครับห้าหกหนึ่งหกห้านะครับก็เข้ามาที่ห้าหลักร้อยบนแล้วก็หลักหน่วยล่างนะครับ และที่สำคัญนะครับเข้าคู่เจาะที่ผมฟันไว้ให้นะครับ ห้าหกหกห้านะครับเข้ามาที่คู่ล่างนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ที่ผมฟันสามตัวไปให้นะครับก็ ถือว่าแตกสามตัวนะครับมาที่ ที่ผมให้ไว้นะครับหนึ่งห้าหกนะครับผลออกห้าหกหนึ่งนะครับก็แตกสามตัวนะครับสำหรับลาวพัฒนาวันที่หนึ่งนะครับ สำหรับเด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับมาที่หนึ่ง หลักหน่วยบนนะครับ ในส่วนของแนวทางลาวพัฒนานะครับก็กลับมาเดินต่อนะครับแล้วก็แตกทั้งสองตัวล่างและก็สามตัวบนนะครับ ในส่วนของลาวพัฒนาสูตรใหม่ ในส่วนของลาวพัฒนาสูตรปกตินะครับ ลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับที่ผมให้ไว้นะครับผมให้เด่นไปที่สามและก็หกนะครับแล้วก็ฟันไปที่หกนะครับ ผลนะครับห้าหกหนึ่งหกห้านะครับในส่วนของ ตัวเด่นนะครับก็มาที่หกหลักสิบบนแล้วก็หลักสิบล่างนะครับมาเด้งบนล่างนะครับสำหรับสูตรใหม่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับก็แตกคู่สองตัวที่ผมฟันไว้ให้นะครับก็คือผมให้ไว้ห้าหกนะครับ ผลออกหกห้าล่างนะครับก็แตกเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ที่ผมให้เน้น ชุดสองตัวนะครับผมให้เน้นไปที่สี่หกแล้วก็ห้าหกนะครับก็ เข้าคู่ตัวฟันด้วยเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับแนวทางของลาวพัฒนานะครับถือว่ามาทั้งสองสูตรนะครับสูตรปกติมาที่ห้านะครับแล้วก็ มาคู่กันอย่างที่ผมบอกเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ก็มาคู่ห้าหกเลยนะครับมาคู่ห้าหกมาที่ ล่างนะครับถือว่าแนวทางถือว่าเดินดีนะครับกลับมาเดิน แบบจุใจนะครับสำหรับแนวทางของลาวพัฒนา ก็เดี๋ยวเรามาตามกันต่อนะครับในแนวทางของ วันที่หนึ่งนะครับขอให้แนวทางนะครับมาทั้งสองตัวเช่นเดิมนะทั้งสองสูตรเช่นเดิมแล้วกันนะครับ เพื่อนๆสมาชิกจะได้ เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับ ก็เน้นย้ำทุกคลิปนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ ถึงแม้ว่า ผล งวดก่อนนะครับจะเข้าทั้งบนทั้งล่างสามตัวแล้วก็แตกสองตัวแตกสามตัวนะครับแต่ทุกอย่างเป็นไปได้หมดนะครับ เพราะว่าผมย้ำเสมอนะครับแนวทางที่ผมนำมาแบ่งปันนะครับเป็นเพียงแค่การวิเคราะห์แนวทางตัวเลขความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับยังไงเพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็ก่อนนำไปใช้ด้วยนะครับ ผมย้ำเสมอทุกคลิปนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาตามกันต่อนะครับในส่วนของเด่นสองตัวลาวพัฒนาสูตรปกตินะครับ ของงวดวันที่สี่เมษายนนะครับ เด่นสองตัวนะครับที่ผมคำนวณได้นะครับเจ็ดและก็แปดนะครับ ผมฟันไปให้ที่เจ็ดนะครับ ชุดคู่เจ็ดนะครับก็จะได้ที่เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสามและก็เจ็ดสี่นะครับ ชุดคู่แปดก็เช่นเดียวกันนะครับก็จะได้ที่แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสามและก็แปดสี่นะครับ ชุดสามตัวนะครับ ผมให้ไปที่ศูนย์ เจ็ด สอง แล้วก็หนึ่ง เจ็ด สอง แล้วก็สี่ เจ็ด ศูนย์นะครับ เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับคำนวณได้ที่หก เก้า และก็สองนะครับ ชุดสองตัวนะครับผมฟันไว้ให้ที่เจ็ดสองนะครับ และก็เจ็ดศูนย์นะครับ ชุดคู่แปดก็เช่นเดียวกันนะครับฟันไว้ให้แปดศูนย์และก็แปดสองนะครับ ชุดสามตัวนะครับฟันไปให้ที่หนึ่งเจ็ดสอง ในส่วนของชุดสามตัวนะครับ ส่วนตัวใน ส่วนของเด่นสองตัวนะครับส่วนตัวผมชอบไปที่เจ็ดนะครับจริงๆชอบทั้งเจ็ดและก็แปดนะครับมีโอกาสมาได้ทั้งสองตัวนะครับเพราะว่า ตามสูตรนะครับ มันจะเอ็นถ้าตามสูตรตัวฟันนะครับฟันไปที่เจ็ดก็จริงนะครับแต่ว่า หลายๆสูตรจะ ที่ผมคำนวณได้นะครับจะมาเอียงเอียงไปที่แปดด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเพื่อนๆจะนำไปใช้นะครับผมให้ ระวังทั้งคู่ทั้งเจ็ดและก็แปดนะครับในส่วนของแนวทางของวันที่สี่นะครับ ส่วน คู่สองตัวนะครับผมชอบไปที่เจ็ดสองและก็แปดสองนะครับ จริงๆก็ชอบทั้งสี่ชุดนะครับเพราะว่าส่วนตัวกลัวไปที่ศูนย์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็เพื่อนๆลองนำไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับ ก็ให้ระวัง คู่ศูนย์ไว้ด้วยนะครับศูนย์ก็มีโอกาสมาได้เช่นกันนะครับแต่ส่วนตัวนะครับ ส่วนตัวผมฟันไว้ที่เจ็ดสองแล้วก็แปดสองแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาตามกันต่อที่ลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับลาวพัฒนาสูตรใหม่ของวันที่สี่นะครับผมคำนวณได้ที่สี่ และก็เก้านะครับ ผมฟันไปให้ที่สี่นะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับสำหรับเด่นสองตัวลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับมีโอกาสมาได้ทั้งสองตัวนะครับ แต่ถ้าตามสูตรแล้วมันจะเอ็นเอียงไปที่สี่นะครับอาจจะมาที่ที่เก้าก็ได้นะครับอันนี้ผมก็ย้ำกับเพื่อนๆสมาชิกเสมอนะครับเด่นสองตัว มีโอกาสมาได้ทั้งสองตัวนะครับทั้งสองสูตรนะครับเพื่อนๆท่านใด อาจจะชอบแปดโดยที่ไม่ชอบไม่ชอบเจ็ดอาจจะชอบเก้าไม่ชอบสี่ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับมีโอกาสมาได้ทั้งสองตัวนะครับ คู่สามตัวนะครับเดี๋ยวผมจับให้เช่นเดิมนะครับนำสองชุดมาจับวิดกันนะครับ ก็จะได้ที่เจ็ด แปด สี่นะครับแล้วก็เจ็ด แปด เก้า แล้วก็เจ็ด สี่ เก้าแล้วก็แปด สี่ เก้านะครับ ก็จะได้ที่สี่ชุดนะครับ สองตัวคู่สองตัวเช่นเดียวกันนะครับนำมาจับคู่กันผมจับให้เช่นเดิมนะครับก็จะเป็นเจ็ด สี่ เจ็ด เก้า แปด สี่ แล้วก็แปด เก้านะครับ สำหรับคู่เน้นนะครับ ชุดคู่เน้นนะครับในส่วนของลาวพัฒนาสูตรใหม่ที่สองตัวที่เอามาประกบกันนะครับ ผมเน้นไปที่ เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ เก้านะครับ แล้วก็เจ็ด สี่ แล้วก็เจ็ด เก้านะครับ ฟันไว้ให้ สามตัวหนึ่งชุดแล้วก็สองตัวหนึ่งชุดเช่นเดียวกันนะครับ ก็เจ็ด สี่แล้วก็เจ็ด เก้านะครับ ก็ในส่วนของชุดสองตัวนะครับเจ็ด สี่ก็จะมา ชนกับ คู่สองตัวสูตรปกตินะครับ แปด สี่ก็เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าในส่วนเจ็ด เก้าแล้วก็แปด เก้าใน สูตรตัวเจาะไม่มีนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆชอบก็นำไปใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็หวังว่านะครับแนวทางทั้งสองสูตร จะเดินต่อนะครับเหมือนงวดที่แล้วนะครับมาคู่กันสองตัวสามตัวนะครับขอให้แตกทั้งสามตัวสองตัวบนล่างเช่นเดิมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ผมก็สรุปให้ ครบถ้วนเช่นเดิมนะครับ ย้ำนะครับในส่วนของลาวพัฒนาวันที่สี่นะครับส่วนตัวผมให้ระวังศูนย์ไว้ด้วยนะครับ ผม คิดว่าถ้ามานะครับถ้ามาก็อาจจะมาคู่ เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ นะครับยังไงเพื่อนๆลองระวังกันไว้ด้วยนะครับแต่ถ้าตามสูตรก็คือตามที่ผม วิเคราะห์คำนวณไว้ให้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกนะครับที่เข้ามารับชมแนวทางนะครับทั้งเพื่อนๆสมาชิกเก่าและก็สมาชิกใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกนะครับยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจทางช่องไว้ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดนะครับได้ทำแนวทางคลิปใหม่ๆมาให้เพื่อนๆในทุกๆวันนะครับยังไงฝากกดถูกใจเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับและก็ที่สำคัญนะครับ อ่าอย่าลืมกดติดตามทางช่องอ่า อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่พลาดในคลิปใหม่ๆที่ทางช่องเราลงไว้ให้ ในทุกๆวันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอให้เพื่อนๆสมาชิกที่เข้ามารับชมแนวทางนะครับ เฮงๆรวยๆกับแนวทางลาวพัฒนาวันจันทร์ที่สี่เมษายนหกห้า ทุกๆท่านเลยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ